ข่าวทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น เรือนจำพิเศษขอนแก่น เคลื่อนไหวถึงพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยต่างประทับใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ วันนี้ครับทุกคนทางด้านแฟนเพจทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น ได้ลงรูปแบบรัวๆเลยครับทุกคนนำทีมโดยพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ที่ไปมอบความสุขครับทุกคนให้กับพี่ๆในเรือนจำนะครับ เขาได้เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้นะครับ กิจกรรมดนตรีนันทนาการจากศิลปินจิตอาสา มอบความสุขให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับ วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา เวลา 10 นาฬิกานะครับ นายสิริชัยยมเกิด ผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นนะครับ พร้อมผู้อำนวยการส่วนหัวหน้าฝ่าย และข้าราชการเจ้าหน้าที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น ให้การต้อนรับศิลปินจิตอาสา คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยบอสโจโยมานิน และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมทีมงานมามอบความบันเทิง และให้กำลังใจแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับ ณอาคารโดมภายในทัณฑสถานพิเศษจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับ และแน่นอนครับทุกคนวันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยรวบรวมรูปภาพทั้งหมดนะครับ เกือบ 50 รูปภาพครับทุกคนที่เรือนจำพิเศษจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าการที่จะลงรูปแต่ละครั้งเนาะทุกคนเรือนจำพิเศษเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีการรัดกุมนิดนึง อาจจะต้องมีการเบลอหน้าก่อนครับทุกคนที่จะนำรูปภาพเนี่ยมาลงได้ อย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็ลุ้นไปกับพ่อโจครับทุกคนซึ่งพ่อโจเนี่ยออกมาพูดเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับในรายการแมวล่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะทุกคนพ่อโจก็บอกว่าโอ้โหร้องเพลงจบแบบเท่ๆเนี่ยทุกคนร้องตามได้หมดเลยนะครับและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ถูกเซอร์ไพรส์รูปวาดจาก FC แฟนคลับเป็นสีน้ำมันสวยมากๆ เห็นบอกว่าวาดเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นครับ แล้วก็มีการชูป้ายครับทุกคนเป็นป้ายที่เขียนไว้ว่า FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน แล้วก็เขียนจากฟิวเจอร์บอร์ดสีขาว แล้วก็ปากกาเมจิกครับทุกคนนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่ทุกพื้นที่จริงๆนะครับพี่ๆเนาะที่อยู่ในเรือนจำพิเศษเนี่ยก็ต้องบอกว่ากรี๊ดเลย แล้วก็อยากจะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนั่นเองครับก็เป็นบรรยากาศที่รู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่มีจิตอาสาจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโหพี่ๆที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตปกติเหมือนพวกเราใช่ไหมครับนานๆทีครับทุกคนจะมีเหล่าบรรดาพี่ๆศิลปินเนี่ยเข้าไปมอบความสุขบนเวทีครับโอ้โหเมื่อวานนี้ เต้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยสำหรับด้านหน้าเวทีเนาะถ้าได้ดูในบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่ารูปกิจกรรมทั้งหมดนะครับที่พวกเราสามารถดูได้เนี่ยเขาก็ได้มีการลงไว้ให้นะครับ ก็จะมีพ่อโจนะครับทุกคนแล้วก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็เป็นทีมงานคายอ้อครับที่เข้าไปมอบความสุขนะครับ รวมถึง มีทางด้านคนที่อยู่ในเรือนจำเนาะทุกคนที่เหมือนกับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ครับก็คือคุ้มกันหนักมากเลยสำหรับเมื่อวานนี้ นะครับเพื่อที่จะมาดูแลศิลปินนะครับแล้วเขาก็เขียนข้อความแบบว่าเขียนป้ายต้อนรับเลยนะครับบอกว่าดนตรีนันทนาการมินิคอนเสิร์ตคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง2 กรกฎาคม 2568 ทุกคนจะเห็นเลยว่าคือเวทีที่เรือนจำพิเศษเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะทุกคนก็คือจะเป็นการเขียนป้ายต้อนรับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเรามองดูแล้วว่าเขาก็มีความตั้งใจมากๆเลยนะกับการที่อยู่ในสถานที่ตรงนั้นที่ไม่ค่อยได้มีการจัดงานต่างๆเวทีคือมีการนำผ้ามาผูกนะครับทุกคนเป็นผ้าขาวแดงน่ารักมากๆเลยเพื่อต้อนรับกับพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ต้อนรับทุกคนที่ไปทำการแสดงหรือว่าไปร้องเพลงมอบความสุขให้กับแฟนๆในวันนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆโดยเฉพาะพ่อแหลมนะทุกคนพ่อแหลมนี่คือคนรู้จักทั่วเรือนจำเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์แล้วก็เป็นไวรัลกันไปสำหรับเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆครับทุกคนเมื่อเห็นป้ายที่พี่ๆที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยชูขึ้นมาบอกว่าเป็น FC อุ๋งอิ๋งนะครับถึงแม้ว่าในนั้นจะไม่มีป้ายไฟสวยๆเนาะทุกคนเหมือนหน้าห้างหรือว่าหน้าเวทีนะครับแต่พี่ๆเนี่ยเขาก็ตั้งใจมากๆเลยโดยการหาป้ายอะไรก็ได้มาแล้วก็ใช้ปากกาเมจิกเขียนด้วยความตั้งใจด้วยหัวใจของเขาจริงๆครับทุกคนที่อยากจะมอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วรู้ว่าเอ้ยฉันชื่นชอบศิลปินคนนี้นะใช่ไหมครับทุกคนโอ้โหอุ๋งอิ๋งก็คือกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยเมื่อได้เห็นภาพนั้นแล้วก็ได้ภาพวาดจาก พี่ๆที่อยู่ในเรือนจำนะครับที่ได้เอามาเป็นของฝากให้กับน้องอิงก็เผยว่าถ้าพี่ๆเนี่ยได้เป็นอิสระแล้วก็อย่าลืมมาเจอกันด้านหน้าเวทีนะอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่พวกเราได้เห็นกันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นเรือนจำพิเศษขอนแก่นนะครับที่ได้มีการลงรูปสุดประทับใจนะครับให้กับแฟนๆเนี่ยได้ชมกันต้องบอกว่า 40 กว่ารูปภาพวันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็จะขึ้นให้ทุกคนเห็นแล้วก็วนไปเลยนะวันนี้ก็ให้ทุกคนเห็นเลยว่ากิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างเขาก็จะมีพิธีปิดพิธีเปิดต่างๆนะครับทุกคนก่อนที่จะทำการแสดงนั่นเองนะครับและวินาทีที่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเนาะทุกคนก็คือร้องตามได้หมดเลยแล้วก็พ่อโจร้องเพลงจบแบบเท่ๆทุกคนร้องตามอย่างที่บอกว่าเพลงจบแบบเท่ๆเนี่ยก็อาจจะมีความหมายสำหรับเขาเพราะว่าเสี่ยนนท์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าทุกคนเนี่ยร้องกันแบบโอ้โหลั่นเรือนจำเลยครับทุกคนสำหรับจบแบบเท่ๆแล้วพ่อโจเนี่ยบอกว่าเพลงนี้นึกว่าคนเนี่ยลืมไปแล้วจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงอมตะนะแล้วก็เป็นเพลงที่ทุกคนเนี่ยจดจำได้แล้วก็ร้องได้อย่างแน่นอนและจริงๆแล้วเข้ากับพี่ๆในเรือนจำนะอาจจะไปตรงใจต่างๆคือแบบฉันไม่น่าทำผิดพลาดหรือว่าเป็นความคิดถึงครอบครัวครับทุกคนกับการจบแบบเท่ๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะตรงใจก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยร้องตามกันได้พ่อโจบอกโอ้ร้องไปขนลุกไปเลยนะสำหรับเมื่อวันก่อนนี้วันที่2กรกฎาคม2568ครับทุกคนก็เป็นทางด้านเรือนจำพิเศษได้มีการลงรูปภาพเอาไว้กับกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่า อุ๋งอิ๋งเองน้องก็เต็มที่จริงๆครับทุกคนกับทุกๆงานไปโปรโมทที่โรงเรียนเนาะทุกคนทางมหาสารคามขอนแก่นในช่วงนี้ก็อยู่ที่โซนนั้น และพรุ่งนี้ครับทุกคนก็เป็นงานบุญของคุณพ่อสงกรานต์ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็น่าจะได้มาร่วมงาน เห็นบอกว่ามีการไลฟ์สดมีการให้เข้าชมฟรีด้วยเห็นบอกว่าจะมีหมอลำด้วยนี่ใช่ไหมครับรถแห่20 หรือ 10 คันนี่แหละทุกคนที่จะไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้นะครับเห็นบอกว่าทุกคนไปด้วยใจจริงๆเลยครับทุกคนเพื่อบอสโจยมนินทร์สำหรับวันพรุ่งนี้นะ งานพ่อสงกรานต์ครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแล้ววันนี้หลายคนก็กำลังเดินทางไปเนาะสำหรับ FC แฟนคลับของบอสโจยมนินทร์แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเพื่อที่จะไปให้กำลังใจบอสโจครับทุกคนเห็นบอกว่าสถานที่เนี่ยอาจจะจัดแบบคับแคบนิดนึง เพราะว่าอยู่ในบ้านของคุณย่าสุภาพเลยใช่ไหมครับอยู่ในหมู่บ้านเลย แต่ว่าคุณย่าเนี่ยก็อยากจะให้จัดตรงนั้นเนาะทุกคนเพราะเป็นสถานที่ที่รู้สึกว่าเป็นที่น่าจะเป็นที่ที่พ่อสงกรานต์เนี่ยผูกพันพอสมควรเลยนะครับ ก็เลยมีการจัดที่สถานที่ตรงนั้นนั่นเองครับสำหรับงานในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะทุกคนเนาะที่อยู่ใกล้ๆไปร่วมงาน แล้วก็ไปให้กำลังใจบอสโจยมนินทร์กันเยอะๆครับทุกคนในช่วงนี้นะครับโหพ่อโจก็บอกว่าช่วงนี้ก็คือเดินสายโปรโมทเยอะมากๆเลยสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับบอสโจก็บอกว่า support ผมด้วยนะบอสโจก็บอกประมาณนี้ก็ฝาก FC แฟนคลับด้วย 17 กรกฎาคมนี้นะครับ เราจะไปรวมตัวกันทุกโรงภาพยนตร์สำหรับภาพยนตร์คายอ้อ นับถอยหลังอีกแค่ 14 วันเท่านั้นนะทุกคนเราก็จะได้ชมกันแล้วเร็วมากๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็น ภาพยนตร์ที่ทุกคนเนี่ยรอคอยที่จะเข้าไปชมในโรงภาพยนตร์จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มา แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ของอิ่มข่าวกระแสนะครับ